อาม่า <laughs> เผื่อว่าไผคิดฮอดอาม่าอยู่เนาะตอนนี้คืออาม่าอยู่สบายดีบ่เจ็บบ่ไข้อิหยัง แต่ว่าเป็นไอน้อยนึงเพราะว่าอากาศช่วงนี้คือเปลี่ยนแปลงเนาะ
啊，咱们开发，
โอ้ตัวหมูหน่อยใหญ่หมดแล้วทุกคน
我看完这咱们喝节目，还婆婆他有个嘛讲，
เกิดก่อนของขวัญหนึ่งเดือนได้นี่
可你们回家了，拍错了嘛？
จ๊ะเอ๋ นี่ตื่นแต่เช้าแล้วก็ยังนอนแล้วหั่น จื้อดื้อตาแจ้งเลย นี่ตุลีเป็นสาวแล้วเด้อสบายดีแอล
สวัสดี
สบายดีแอลนะจี
สวัสดี
<laughs> ตุสิน่า โอ้ยมีหลายหน่วยสุด เฮาปลูก สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI คือมื้อนี้คือเฮาสิมาถ่ายคลิปแล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบ้านเนาะ เอ้ยของขวัญตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่สามโมงแล้วก็แบบบ่ยอมนอนเลยนะทุกคน เบิ่งตาแค่นี้แหละ ตาแจ้งแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังตาแจ้งอยู่ เดี๋ยว เบิ่ง <laughs> เบิ่งแม่อยู่ ตาแจ้งตลอดเลย นอนบ่ค่อยอิ่ม บ่ได้นอนอิ่มแล้วต่อไปนะ <laughs> เบิ่งสภาพแม่ลูกอ่อน คือบ่ได้ล้างหน้าหมดมือก็อยู่ได้ เพราะว่าของขวัญขี้ฮ้ายช่วงนี้นะขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายติดมือถามว่าเฮาอุ้มแบบนี้ให้มันจะบ่ให้เนาะ มันบ่ให้เลยถ้าว่าเฮาอุ้มแบบนี้ให้นะ ต้องได้อุ้มตลอดเวลาแล้วก็คือเฮาเป็นเป็นแม่ลูกอ่อนไม้แดแล้วก็แบบบ่สั่งเฮ็ดหยังเลยถ้าว่าอุ้มลูกแล้วนะ ต้องอยู่แบบนี้เบิ่งกันแบบนี้ <laughs> แต่ก็เฮียนหูไปเนาะ เฮียนหูที่จะอยู่แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเสียเบิ่งของขวัญตาแจ้งอยู่ จ๊ะเอ๋ นี่ตื่นแต่เช้าแล้วก็ยังนอนแล้วหั่น จื้อดื้อตาแจ้งเลย เดี๋ยวนี้คือของขวัญให้แล้วเด้อทุกคน ไปนอนห้องหมอสี่คืนห้าวันเนาะ รู้ไหมเพราะว่าอยู่อยู่หัวของขวัญหั่นนะมันจะมี ตุ่มอีหยังออกมาอยู่หัวนะทุกคนก็เลย บ่สบายแล้วก็อยู่บ่ได้เนาะหายได้หายว่าหายจนแบบว่า เสียงแหบหมดเลยนะทุกคนคอคอแบบแสบหมดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีดีขึ้นหลายแล้ว ดีขึ้นกลับมาแล้ว โอ้ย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  <laughs> ตอนนี้คือของขวัญได้ประมาณอ่าหนึ่งเดือนกับห้ามื้อแล้ว เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี่สิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้าน โหตื่นเช้ามาคือแบบ ได้รับออกซิเจน <laughs> แบบสุดสดชื่นเลยทุกคนบอกไหม เย็นๆแล้วก็แบบรู้สึกว่า สดชื่น นี่ เพื่อนของเราได้โจ้ไหวเลยบ่ฮู้ว่า ปีนี้สิได้บ่ ได้โจ้ไหวเลยเพราะว่าค่าใส่ใจเดี๋ยวนี้คือแบบ โหเป็นตาย้านเลยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้จ่ายปานนี้ <laughs> หลังจากมีลูกก็คือมีค่านี่ค่านั่นมาเลยทุกคน หลังจากมีลูกมา ก็คือมีค่าใส่ใจสูงขึ้นสองสามเท่าเลยเพราะว่า คือลูกต้องแบบ อ่าต้องการใช้แบบของจำเป็นก็คือแพมเพิร์สอีหยัง ของใช้ที่ว่า อีหยังจำเป็นนี่แหละ โอ้เดี๋ยวนี้คือสินค้าแพงแฮงเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างนะเอามาแต่ไทยเนาะส่วนหลายแม่นเอามาแต่ไทยแล้วก็ค่าตัว จะแพงขึ้นหั้นนะทุกคนเพราะว่าเงินบาทขึ้นแล้วก็เออเงินเราอ่อนค่าแดเนาะซื้ออิหยังก็บ่ขาดแล้วจากตอนนั้นคือน้อยๆนึงเดี๋ยวนี้คือไปแล้วสองสาม ทบ ก็เลยว่าค่าใช้จ่ายสูงแฮง อิหยังก็แบบได้ซื้อนะของเราก็คือบ่ได้ซื้อแล้วแต่ว่าซื้อของน้องของขวัญจำเป็นจำเป็นต้องได้ซื้อเนาะ นี่แม่กำลังเกลือเป็ดเกลือไก่ไก่นำ ช่วงนี้คือ <laughs> มีแต่อุ้มลูกไปไปมาแล้วหน้าที่ของเราก็คืออีแม่เฮ็ดตามหมดแล้วอีแม่เฮ็ด ต่อไปเขาก็ของขวัญแข็งแข็งขึ้นมาแล้วก็เขาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮือนได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือยังอุ้มอยู่ ยังบ่แข็งเทื่อ อีกประมาณสองเดือนนี้น่าจะได้แล้วเนาะ นี่ไก่ที่เขาเลี้ยงไว้กินหมดแล้วทุกคนเขากินหมดแล้ว <laughs> กินข้าวทองหมดแล้วเนาะของขวัญเนาะ เบิ้งแม่อยู่ คิดว่าแม่เว้าหยังนี่ นี่ไก่เขาฆ่ากินหมดแล้วเหลือแต่ซ้ำนี้ <laughs> นี่หมากันนี่ยังไงเดี๋ยวนี้ จื้อ อารุอยู่เขือ จื้อสินะ
这什么个
เจ๊ โอ้ยมีหลายหน่วยสุด เขาปลูกไว้อยู่ข้างเฮือนนี่นะ นี่ หมูก็ฆ่ากินตัวหนึ่ง ไอ้เอ้ยอย่าเขือจริงโอ้
你说啊，就是这个这个，为什么咱
โอ้ตัวหมูหน่อยใหญ่หมดแล้วทุกคน
看嘛，这么喝节目，还婆婆还有个嘛讲。
เกิดก่อนของขวัญหนึ่งเดือนได้นี่
和你们回家了，拍什么么？
อืมอาพาเด้อ
他怎么拍？怎么嘛？
เอ๊ะถือโมนั่นยี่เจยี่เจเดียว
呵呵呵，什么你个嘞？
อ่า
结果很嘛？
อ่าเกิดพร้อมเดียวกันแต่ว่ามีตัวตัวใหญ่ก่อนแล้วก็หน่อยก่อนอืมเลี้ยงหมูไว้ตัวหนึ่งคือเฮาขากินแล้วทุกคนพอดีมืออันของขวัญได้ประมาณอ่าประมาณ
八十
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วก็ขากิน
在五这样。
<laughs> นี่ประมาณนี้แหละ <laughs> อาม่า <laughs> เผื่อว่าไผคิดฮอดอาม่าอยู่เนาะตอนนี้คืออาม่าอยู่สบายดีบ่เจ็บบ่ไข้อิหยังแต่ว่าเป็นไอน้อยนึงเพราะว่าอากาศช่วงนี้คือเปลี่ยนแปลงเนาะ
啊，咱们才把是你喜欢么？不是么？是你们都的呢？
คือคือเตะถึงมื้อตุล่ะ
呵呵，对。
อยู่คือเด้อตุล่ะ
嗯，你话你俺妈咪叫那个有你不有，
อายุนี่แล้ว
你叫了，嗯，还有你几那个
อืม
啊，怎么都在这么黑？
ชอบอายุนี่เยอะบ่ดิอ่ะ
嗯，去不去么你们还没有喝啊？
อืม <laughs> ตัวนั้นคือย้ายก่อนแล้วก็เลยบ่ให้กินหลายนี่ช่วงนี้อาม่าก็เฮ็ดเวียกเฮือน
啊，那没啥，没那都菜，
เกลือเป็ดเกลือไก่
<laughs> 好帅就起来。
นี่อ้า <laughs>
啊，别别哈，没那都随便。
อืมสบายดีตุลีนี่ <laughs> บ่ได้เห็นตุลีโดนโดนเลยแม่นบ่นี่ตุลีเป็นสาวแล้วเด้อสบายดีแอล
สวัสดี
สบายดีแอลนะจี
สวัสดี
<laughs> อันนี้จะเป็นอ่าลูกของเอื้อยของอาคาน้อยเนาะบ่แม่นเอื้อยคิคิงเนาะเอื้อยลูกพี่โนลูกน้องกับอ่าพ่ออาคาน้อยแล้วก็เอามาอยู่น้ำคนนึงนะแล้วตุลีเป็นสาวแล้วกำลังหวีผมอยู่สิไปโรงเรียนแม่นบ่มื้อนี้ <laughs> นี่ยายเป็นสาวแล้วเด้อทุกคนอ๋อ อันนี้คือไก่ที่เขาเลี้ยงไว้อยู่เฮือน ยังเหลือแต่ซ้ำนี่แหละ เพราะว่าเขาฆ่ากิน นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าว่าบินออกจาก อ่า อยู่นี่หั้นนะ จักแม่นไผมาฆ่ากินก็บ่จักเนาะ เสียไปเลย ถ้าว่าบินออกจากนี่เลย เด็กน้อยจะไปกินก็บ่จัก แถวนี้มี มี มีขโมยเยอะ <laughs> นี่สิพาไปเบิ่ง อ่า กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยของอากิน้อย ติ๊ดๆๆหิวแล้ว หิวแล้ว กระต่ายน้อย ตอนนั้นคือเอามาน้อยๆซื่อๆเนาะ ซ้ำกำปั้นมือ กำปั้นนี่นะ น้อยหนึ่ง แต่ว่าเอามาคือ โอ้โห เลี้ยงไปเลี้ยงมาใหญ่แฮงเลย อุ้มก็บ่แพ้เลยนี่ เบิ่ง เบิ่งอยู่โทรศัพท์คือน้อยๆ แต่ว่าเวลาเราอุ้มนี่คือ โห หนักแฮง ปะไว้แบบนี้ โอ้ บ่ บ่ได้มาเบิ่งหลาย หลายมื้อเติบเลย เขาเจ้าเอาอันนี้ให้เป็นอาหารของกระต่าย กระต่ายบ่ค่อยเลือกอาหารเนาะ กินทุกอย่างเลย กินทุกอย่าง ถ้าเป็นพืชนะ จิ้ว กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย ดุกดิก เอิ้นว่าดุกดิก ตุกติก ดุกดิก อันนี้กระต่ายน้อยของอากิน้อยกับคำวันเนาะ ตอนนี้อากิน้อยกับคำวันไป ไปรับจ้าง เพิ่นไป ไปรับจ้างอยู่พุ่นเนาะ อยู่ต้นเพิ่งพุ่นเนาะ ติดิว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ติดิว ดุกดิก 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 อืม มันสิขึ้นมา คือกินหมดเลยใบอย่างอันนี้นี่ ถ้าว่าบ่แห้งคือกินเนาะ แต่ว่าอันนี้แห้งแล้วบ่ บ่ น่าจะบ่อยากกิน ถ้าว่าสดๆก็ตายกิน ขนาดมักสีดานี่ยังกิน มา มักสีดานี่ นิดหน่อยเขาเก็บไปหมดแล้ว กระต่ายก็กินได้นี่ เก็บให้กินแล้ว เอาหายไปใส่หมด นิดหน่อยเก็บกินทุกมื้อแล้วหายหมดแล้ว คือตอนนี้คือ ตุลีกับน้องสาวค่ะนะ ไปเก็บ ไปเก็บอาหารกระต่ายมาเนาะ เดี๋ยวนี้ยังบ่กลับมาเถอะ จิ้ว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  ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก หืม อันนี้คือน่าจะแม่นตัวผู้ก็ตัวผู้หมด ตัวแม่ก็ตัวแม่หมดนะทั้งสองนี่เพราะฉะนั้นมันสิเกิดลูกได้นี่เห็นของคนอื่นเขาเลี้ยง เลี้ยงได้ประมาณ สองสาม เดือนของของเขาเกิดหมดแล้วแต่ว่านี่คือบ่เกิดน่าจะแม่น อ่าผู้ก็ผู้หมดหรือว่าแม่ก็แม่หมดนะทั้งสองเลย ถ้าถ้าเอาตัวแม่มานำนี่คือสิเกิดไวเนาะ แต่ว่าสองตัวนี้น่าจะเพศเดียวกัน เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกัน อืมไหม น่าจะเกาให้กัน ดุกดิกดุกดิก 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 ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกดุกดิก เกาเองเกาเอง ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก นี่ตอนนี้คือน้องสาวเพิ่นเอาอาหาร ดุกดิกกับตุกดิกมาแล้วนี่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 แต่ว่ากันเนี่ยเราพอปะ เราพอมันบัดได้หรือเปล่า โอ้เก็บมาแบบนี้เลย ปกติเขาจะเก็บยอดให้กินหั้นนะแต่ว่าใส่เด็กหน่อยเราบ่น่าจะบ่รู้ บอกแล้วแต่ว่าเพิ่นเก็บแบบนี้มาแต่ก็กินอยู่เด้ เห็นสองตัวหันกินแท้กินมา อันนี้เต้เจอมือตุ๊ดจื้อนี่ล่ะ อืมกินกินกิน ดุกดิก เห็นไหม ยัดกันกิน อืม อร่อยอร่อย เห็นไหม <laughs> จะเต้นเต้นเนี่ย อืม ยัดกันกิน ถ้าว่าแห้งแล้วนี่บ่ค่อยกินเนาะ แต่ว่าตัวดิบๆนี่บ่ค่อยเลือกอาหารปานใด ถ้าเป็นพืชนะเอาใส่ให้กินมาเลย กระต่ายเลี้ยงง่ายสุดๆ อืมกินเก่ง ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก ตุกดิกตุกดิก <laughs>